คุณงามความดีบารมีธรรมทั้งหลายทั้งปวง ที่พระเถรานุเถระครูบาอาจารย์พระสงฆ์ องค์สามเณรแม่ชีแม่พราหมณ์ได้ศึกษาเรียนภาคเพียร ประพฤติปฏิบัติธรรมมาโดยเฉพาะ บวชนาคทั้งเจ็ดรูปในวันนี้เป็นต้น บุญกุศลที่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ผู้เป็นพี่ชายคือหลวงพ่อบุญเทียม ติวเฮืองก็ดีน้องสาวสุมาลีก็ดี คู่บารมีก็ดีลูกสาวก็ดีเป็นต้น สายทานศรัทธาทุกฝ่ายที่มาร่วมงานในวันนี้ มาด้วยน้ำจิตน้ำใจอันงดงาม มาด้วยจิตอันเป็นบุญเป็นกุศล มาด้วยจิตใจอันบริสุทธิ์ผุดผ่อง หลวงตาเห็นแล้วจะมากหรือน้อย อันนั้น เป็นเหตุเป็นปัจจัยอย่างไร หลวงตาไม่นึกตรงนั้น แต่ถ้ามาด้วยน้ำจิตน้ำใจเหมือนพ่อแม่ครูบาอาจารย์ หลายที่หลายทางและคุ้นเคยกับหลวงพ่อโกก็มา มาร่วมฌาปนกิจศพในวันนี้หลวงตาในนามเจ้าอาวาส จึงขออนุโมทนาสาธุการทุกฝ่าย ท่านทั้งหลายได้ให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนามาทั้งหมดทั้งสิ้น เราทุกรูปทุกนามทุกท่านทุกคนหลับตาลงสักนิด สำรวมจิตให้มั่นคงเป็นสมาธิ น้อมจิตให้เข้าถึงบุญกุศลบารมีธรรม น้อมบุญกุศลบารมีธรรมให้เข้าถึงจิตถึงใจ เมื่อจิตใจของเราท่านทั้งหลายสมบูรณ์บริบูรณ์ไปด้วยบุญด้วยกุศลแล้วจิตใจย่อมแช่มชื่นเบิกบานเอิบอิ่มผ่องแผ้ว แล้วเราก็ตั้งจิตตั้งใจนึกให้เห็นใบหน้าของหลวงพ่อพงเดช ธรรมวังโส นึกเห็นแววตาของท่าน แล้วก็น้อมบุญน้อมกุศลทั้งปวงถวาย ให้หลวงพ่อพงเดชได้รับรู้รับทราบและอนุโมทนาสาธุการเหมือนกับตนทำเอง ถ้ามีความทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้ามีความสุขอยู่แล้วขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอพระเถรานุเถระครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สามเณรแม่ชีแม่พราหมณ์ พ่อพราหมณ์ตลอดญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทุกท่านทุกคนผู้มีน้ำจิตน้ำใจอันสัมปยุตไปด้วยเมตตาธรรม ที่มาแล้วนี้ก็ดีไม่ได้มาก็ดีทั่วประเทศไทยของเราตลอดทั่วโลก จงมีแต่ความสุขความสงบความร่มเย็น เจริญรุ่งเรืองในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดไป เจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ คืออายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัตินึกคิดสิ่งใดเป็นไปโดยชอบประกอบไปแล้วด้วยธรรม ขอความคิดความปรารถนานั้นๆจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จและในที่สุดขอทุกฝ่าย ขอให้มีโอกาสได้ประพฤติปฏิบัติธรรม นำตนให้พ้นจากความทุกข์ถึงสันติสุขกล่าวคือมรรคผลพระนิพพานด้วยกัน จงทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ